เรื่องราวเล็กๆ ที่อบอุ่นหัวใจ สาวชาวจีนซาบซึ้งใจหนุ่มไทย สาวชาวจีนคนนี้นะครับ เขาก็ได้โพสต์คลิปชื่นชมคนไทยเรา ผ่านทางแอปพลิเคชันโต้หยินหรือว่า TikTok ของทางจีนนะครับ โดยเขาได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า เจอเรื่องยุ่งๆ ในไทย ถึงแม้จะไม่ได้ขึ้นเรือสำราญ แต่ก็ได้สัมผัสถึงมิตรไมตรีของคนไทย โดยเนื้อหาในคลิปเขาได้บอกว่า ตอนนี้เรากำลังเจอปัญหาใหญ่เลยค่ะ ตั๋วเรือที่เราจองไว้เป็นเวลา 7 โมงครึ่ง แต่กลับต้องไปเปลี่ยนตั๋วที่ท่าเรือตอน 6 โมง และคนขับแท็กซี่ดันพาเรามาในที่เปลี่ยวๆ ยิ่งเดินเข้ามาข้างในก็ยิ่งรู้สึกกลัวค่ะ ที่นี่ไม่มีคนเลยเงียบมาก โชคดีที่พวกเรามากันหลายคน ถ้ามาคนเดียวคงจะน่ากลัวมากแน่ๆ ในจังหวะที่พวกเรากังวลสุดๆ พวกเราก็เจอพี่ชายคนไทยคนหนึ่ง เขาดูใจดีมากและเดินเข้ามาช่วยเรา พี่เขาบอกว่าจะพาเราไปขึ้นเรือ พวกเราก็เดินตามพี่เขาไปไกลมาก เดินกันเป็นกิโลเลยค่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงเรือลำเล็กๆ พี่เขาพาเราขึ้นเรือประมงเพื่อไปต่อยังจุดหมาย พวกเราโล่งใจมาก พอเราถึงจุดเปลี่ยนเรือ พวกเราอยากให้เงินพี่เขาเป็นการขอบคุณ แต่พี่เขาไม่ยอมรับเลยค่ะ เขาพูดว่า ไม่ ไม่
No, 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 no. It's for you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 . Thank you so much. Thank you, thank you. Thank you so much. Thank you so much.
เป็นความรู้สึกที่อบอุ่นใจมากค่ะ พี่เขาช่วยเราโดยไม่หวังอะไรตอบแทน เดินพาเรามาส่งไกลมากอย่างน้อยต้อง 2 กิโล ตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนเรืออีกลำ เพื่อไปยังท่าเรือหลักของเรา พี่เขายังช่วยแนะนำวิธีต่างๆ ให้เราด้วย ในที่สุดเราก็มาถึงท่าเรือยอชต์ที่ชื่อว่าไรเบส แต่เรือยอชต์ที่เราจองไว้ดันออกไปแล้ว ถึงแม้จะไม่ได้ทันเรือลำที่จองไว้ แต่เราก็ยังรู้สึกซาบซึ้งใจพี่คนไทยคนนั้นมากๆ เขาไม่ได้ทิ้งชื่อหรือข้อมูลอะไรไว้เลย แต่พี่เขาดีมากจริงๆ นี่คืออีกหนึ่งภาพลักษณ์ที่ทำให้เราประทับใจคนไทยค่ะ คนไทยน่ารักจริงๆ เรามาฟังความคิดเห็นของชาวจีนหลังจากที่ได้เห็นคลิปนี้กันนะครับ เริ่มจากความคิดเห็นแรกเลยนะครับ เขาบอกว่า ฉันไม่กล้าไปเมืองไทยจริงๆ ก็ได้มีชาวจีนเข้ามาตอบกลับนะครับว่า ฉันเพิ่งกลับมา คุณแค่อย่าไว้ใจคนจีนแปลกหน้าในไทยก็พอ อีกคนก็มาเสริมว่า ใช่ เห็นด้วยอย่างยิ่ง คนจีนหลอกฉัน ประเทศไทยมันปลอดภัยมาก ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า คนขับคนสุดท้ายนี่ตลกสุดๆ เลย อวดว่ารับสาวสวยมาตั้งสี่คนแน่ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ความปลอดภัยต้องมาก่อน เรื่องอื่นเป็นเรื่องเล็กๆ ทั้งหมด แถมยังเป็นประสบการณ์อีกด้วย เจ้าของคลิปตอบกลับว่า ได้เรียนรู้ที่จะปล่อยใจไปตามสถานการณ์แล้วครับ เจ้าของคอมเมนต์ตอบกลับอีกว่า อะไรก็ตามที่ไม่เกี่ยวกับความเป็นความตาย ถือว่าเป็นเรื่องเล็กๆ เรื่องเล็กน้อยพวกนี้กลับน่าสนุกและจดจำได้แม่นเลย ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า แสดงว่าคุณเป็นคนดี ไปที่ไหนก็เจอแต่คนช่วยเหลือที่ดี มีคนเข้ามาตอบกลับว่า เพราะมีพวกคุณอยู่ด้วย ถึงได้มีความสุขมากแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า คุณพูดถึงตอนล่องเรือกลางคืนกลับไปไหนเหรอ นานหนิงเหรอ มีคนเข้ามาตอบกลับว่า แม่น้ำเจ้าพระยา ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า คุณนี่ชอบเสี่ยงอันตรายจริง ๆ เลย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ทั้งทริปนี้ต้องขอบคุณพี่คนนี้เลย พี่ชายคนนี้ใจดีสุดๆ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ประเทศไทยปลอดภัยมาก วันนี้เพิ่งกลับมา คนไทยสุภาพมากจริง ๆ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ทุกอย่างคือการจัดสรรที่ดีที่สุดแล้ว ปล่อยใจไปตามสถานการณ์เถอะ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า แม้จะไม่ได้ขึ้นเรือหรู แต่ก็ได้เจอพี่ชายที่เหมือนเทพเซียน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ใช่เลยคนดีมากๆ แถมมือเขายังเจ็บอยู่ เราเกรงใจสุดๆเลย ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ตอนฉันไปพอดีกับช่วงวันหยุด ได้ขึ้นเรือที่อ่าวอ่างกา ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า คนแถวนั้นจริง ๆ แล้วเป็นคนซื่อๆเรียบง่าย บรรยากาศเหมือนบ้านเก่าๆที่ไปกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ไม่นานมานี้ก็เห็นคลิปหนึ่ง เป็นครอบครัว3คนไปเที่ยวไทยเรียกรถผ่านแอป เธอออกไปซื้อของคนเดียวแต่รู้สึกว่ารถขับไปผิดทาง เลยบอกให้คนขับจอด แต่คนขับไม่ยอม เธอขู่ว่าถ้าไม่จอดจะกระโดดลงรถ แล้วโทรหาสามี สุดท้ายคนขับถึงยอมจอด น่ากลัวมากเลย ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า หาท่าเรือไม่เจอจริง ๆ ตอนนั้นพวกเราเองก็เจอท่าเรืออยู่ในมุมหลืบเหมือนกัน มีคนเข้ามาตอบว่า ฮ่าฮ่าคราวหน้าถ้าจะไปไทยอีก ชวนฉันไปออกทะเลด้วยนะ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เคยคิดไหมว่าถ้าพี่คนนี้มาจากเมียนมาจะทำยังไง ความคิดเห็นอีกคนบอกว่า ฉันเป็นคนเมืองอูซี่ตอนนี้กำลังมาทำงานที่กรุงเทพ อีกความเห็นหนึ่งบอกว่า ไปเที่ยวไทยมาหลายครั้งแล้ว อีกคนเสริมว่า คนดีเจอคนดี มีคนบอกว่า เพิ่งไปไทยมาเมื่อไม่นานนี้เอง คนไทยใจดีมาก มีคนถามอีกว่า ไม่ได้ไปกับทัวร์เหรอ ความคิดเห็นถัดไปบอกว่า กลัวอะไร ถ้ากล้าไปก็อย่ากลัว ถ้ากลัวก็ไม่ต้องไป อีกคอมเมนต์บอกว่า ไปเที่ยวก็ระวังตัวด้วยนะ ดูจนจบเลย สบายใจ อีกคนบอกว่า ไปไทยต้องระวังตัวหน่อย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ระวังตัวตอนอยู่ข้างนอกด้วยนะคะ มีคนแซวว่า ฮ่าฮ่าลำบากแทบตาย สุดท้ายไม่ได้ขึ้นเรือเหรอเนี่ย มีคนเสริมว่า ที่ไหนก็ไม่ปลอดภัยเท่าจีนหรอก อีกคอมเมนต์บอกว่า แบบนี้อันตรายนะ ถ้าเจอคนไม่ดีล่ะก็ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ อีกคนเสริมว่า จุดที่ลงรถเหมือนอยู่ใกล้ๆท่าเรือนะ อีกความเห็นแนะนำว่า ถ้าจะเที่ยวไทยแบบลุยเอง ต้องมีคนรู้จักหรือคนพื้นที่ที่ไว้ใจได้ ไม่งั้นเจอแบบนี้ยังถือว่าเล็กน้อยนะ มีคนสงสัยว่า ถ้าพลาดเรือสำราญแล้วทำยังไงต่อ มีคนมาตอบว่า ไม่คืนเงินด้วยนะ เสียดายเงินเปล่าๆเลย คอมเมนต์สุดท้ายบอกว่า เรือลำที่พี่เขาพานั่งนี่ถูกมากๆเลยนะ แค่ไม่กี่บาทเอง ตอนปี 2017 พวกเราก็โดนแท็กซี่ไปปล่อยไว้ที่หนึ่ง ต้องเดินผ่านชุมชน เส้นทางรกๆถึงจะขึ้นเรือได้